สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติรำวงมาตรฐานในคลิปแรกไปแล้วนั้นสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของดนตรีประกอบการแสดงรำวงมาตรฐาน รวมถึงการแต่งกายในการรำวงมาตรฐานอีกด้วยค่ะ เสียงเพลงรำวงมาตรฐานที่เราได้ยินในการชมการแสดงรำวงมาตรฐาน มีที่มามาจากวงดนตรีอะไรกันบ้าง นักเรียนรู้ไหมคะ วงดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงรำวงมาตรฐาน สามารถใช้ได้ทั้งวงดนตรีไทย และวงดนตรีสากล วงดนตรีไทยนั่นก็คือวงปี่พาทย์ วงปี่พาทย์จะประกอบไปด้วยเครื่องตีและเครื่องเป่า ประเทศไทยของเราก็มีวงปี่พาทย์ที่แยกออกเป็นหลายประเภท ที่ใช้ตามโอกาสต่างๆ ตามความเหมาะสมที่แตกต่างกันไปอีกด้วยค่ะ และนอกจากวงปี่พาทย์แล้ว ก็ยังสามารถบรรเลงประกอบการแสดงรำวงมาตรฐานได้ด้วยวงดนตรีสากลอีกค่ะ ซึ่งคุณครูจะยกตัวอย่างวงดนตรีสากลที่สามารถนำมาใช้บรรเลงได้ เช่น วงออเคสตรา วงแตรวง วงคอมโบ วงโยธวาทิตค่ะ ถ้านักเรียนเคยชมการแสดงรำวงมาตรฐาน นักเรียนจะสังเกตได้ว่าการแต่งกายของผู้แสดงทำไมจึงแต่งกายเหมือนกัน และบางทีก็แต่งกายไม่เหมือนกันบ้างในบางคู่ การแต่งกายรำวงมาตรฐานที่ถูกต้อง ควรแต่งกายด้วยชุดไทยประจำชาติ โดยสามารถเลือกแต่งกายเหมือนกันทุกคู่ หรือจะแตกต่างกันออกไปก็ได้ค่ะ ครูจะยกตัวอย่างการแต่งกายที่สามารถนำมาแต่งได้นะคะ เช่น การแต่งกายแบบชุดไทยพื้นบ้าน ผู้หญิง ห่มสบายเปิดไหล่ขวา นุ่งโจงกระเบน ทำผมทรงปล่อยด้านหลัง ไม่สวมรองเท้า ผู้ชาย สวมเสื้อคอกลมแขนสั้น นุ่งโจงกระเบน ผูกผ้าคาดเอว ไม่สวมรองเท้าเช่นกันค่ะ และนี่คือการแต่งกายแบบชุดไทยพื้นบ้านค่ะ เรามาชมการแต่งกายในแบบต่อไปเลยนะคะ การแต่งกายแบบต่อไป เราเรียกว่าการแต่งกายแบบชุดไทยพระราชนิยมค่ะ ผู้หญิง สวมเสื้อลูกไม้แขนพอง ผูกผ้าพาดไหล่เปิดไหล่ด้านขวา นุ่งโจงกระเบน สวมรองเท้าคัชชู ผู้ชาย สวมเสื้อราชปะแตน นุ่งโจงกระเบน และสวมรองเท้าหนังค่ะ และนี่คือการแต่งกายแบบชุดไทยพระราชนิยมนะคะ ชุดต่อไปเป็นการแต่งกายแบบสากลนิยมค่ะ ผู้หญิงจะแต่งกายแบบชุดไทยเรือนต้น สวมเสื้อคอกลมเข้ารูปทรงปล่อย สวมผ้านุ่งป้ายทางด้านขวา และสวมรองเท้าคัชชู ผู้ชายจะสวมเสื้อสูท ทับเสื้อเชิ้ตด้านใน ผูกเนคไท สวมกางเกงขายาวสีเดียวกับสูท และสวมรองเท้าหนังค่ะ และนี่คือการแต่งกายแบบสากลนิยมค่ะ และแบบสุดท้ายที่คุณครูจะแนะนำให้รู้จัก เรียกว่าแต่งกายแบบราตรีสโมสรค่ะ ผู้หญิงจะใส่เสื้อเปิดไหล่ขวา ทิ้งสบายลงด้านหลัง สวมผ้านุ่งจีบหน้านาง และสวมรองเท้าคัชชู ผู้ชาย สวมเสื้อคอตั้งแขนยาว ผูกผ้าคาดเอว ปล่อยชายเสื้อไว้ด้านนอก สวมกางเกงขายาว และสวมรองเท้าหนังค่ะ และนี่คือการแต่งกายแบบราตรีสโมสรค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับรำวงมาตรฐาน ในเรื่องของดนตรีประกอบการแสดงรำวงมาตรฐาน ที่สามารถใช้ได้ถึง2อย่าง ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทย หรือว่าดนตรีสากล รวมถึงการแต่งกายที่เหมาะสมในการรำวงมาตรฐาน เราสามารถแต่งกายด้วยชุดไทยประจำชาติ จะแต่งกายเหมือนกันทุกคู่ หรือจะแต่งกายแตกต่างกันไปในแต่ละคู่ก็ได้ค่ะ สำหรับเรื่องราวรำวงมาตรฐานยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับตอนนี้ สวัสดีค่ะ